มึงรู้ไหมเจ้าสัวเซ็นทรัลที่เป็นเจ้าของเซ็นทรัลเนี่ยมันเช่าที่ดินการรถไฟที่ดินที่เป็นเจ้าของห้างเซ็นทรัลเนี่ยก็ที่ดินของการรถไฟเขาก็เช่าทำประโยชน์มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วก็ต่ออายุ เช่าที่ดินการรถไฟจนเป็นห้างเซ็นทรัลแล้วก็กินขี้ปี้นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาก็เช่าที่ดินการรถไฟแล้วเขาก็จ่ายเงินเป็นค่าเช่าให้กับการรถไฟซึ่งการรถไฟก็คือเป็นหลวงเป็นระบบราชการ ที่ดินพื้นที่ที่ทำประโยชน์ได้ตอนสมัยก่อนเขาก็ให้เช่าแล้วเช่าไปแล้วสามสิบปีต่ออายุไปต่ออีก สามสิบปีต่ออายุสามสิบปี ถ้าอย่างนั้นมึงก็ต้องไปถอนที่ดินที่กระทรวงที่เซ็นทรัลก่อนเลยอันแรกเลย มึงกล้าไหมล่ะมึงเอาป้ายไปประท้วงเจ้าสัวเซ็นทรัลมึงเอาป้ายไปประท้วงหน้าเซ็นทรัลก่อนเลย ในพื้นที่สสเขตมึงไม่ใช่เหรอสสของกุ๊กไก่เขตกรุงเทพเขตจตุจักรมึงเอาป้ายไปประท้วงที่หน้าเซ็นทรัลเลยว่าเอาที่ดินเซ็นทรัลทั้งหมดคืนมาให้กับการรถไฟเสร็จแล้วเพื่อที่จะเอามาสร้างคอนโดมิเนียมให้อยู่อาศัยแก่ประชาชนกรุงเทพมึงไปทำเลย มึงทำเลย มึงไปทำเลย